จิตกับความคิดมันก็เหมือนหูกับเสียง เสียงมันก็ดังอยู่ หูก็เลยได้ยิน ความคิดนั่นท่านเรียกว่าธรรมารมณ์ มันเก็บมาจากสัญญาจากเวทนาจากวิตกมันอยู่ภายนอก มันก็มากระทบเข้ากับจิต จิตก็เป็นผู้รู้อารมณ์ เพราะฉะนั้นจงคิดเสมอว่าเสียงที่เราไม่ได้ฟังแต่มันได้ยิน จิตที่มันคิดเราไม่ได้คิดแต่มันคิดเองมันคืออารมณ์ของจิต กลับคืนมารู้ความคิดนั่นแหละ ความคิดก็ดับลง คิดอีกก็รู้อีก มันก็ดับลงอีก เมื่อเรารู้มันบ่อยๆ ความคิดถี่ขึ้น ความรู้เร็วขึ้น เอาไปเอามามันก็รู้แต่ละครั้งเรียกว่าอภิญญายะ รู้สิบหนร้อยหนพันหนหมื่นหนแสนหนมันก็จะกลายเป็นสัมโพธายะ ฝึกจนมันเก่งขนาดว่าสัมโพธายะคือรู้พร้อมเฉพาะคิดเมื่อไรตัวรู้ก็รู้พร้อมเมื่อนั้นก็